สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมจะให้พี่น้องดูอะไรครับพี่น้องครับ นี่เป็น ฝีมือการปลูกนะครับของทีมงานบ้านต้นกล้าของเรานะครับ พี่น้อง เราได้มาทำการปลูกนะครับ ที่คลองเจ็ดปทุมธานีนะครับเพื่อเป็นการปลูกตามแนวถนนตามแนวเขตแดนนะครับ พี่น้องครับสายพันธุ์ต้นกระดาษ K เจ็ด นะครับพันธุ์แท้นะครับ นะฮะ ยังไม่ถึงปีเลยครับพี่น้องครับ นะฮะ ตามที่ท่านเห็นเลยครับผมฝั่งซ้ายมือ นะครับ ฝั่งขวามือนี้เป็นต้นที่เราปลูกใหม่ๆนะครับได้ประมาณเดือนสองเดือนนะครับ นะฮะ วันนี้มีโอกาสได้กลับมา อีกครั้งหนึ่งก็ลองถ่ายวิดีโอให้พี่น้องทุกท่านได้รับชมนะครับ นะฮะ อันนี้อายุยังไม่ถึงปีนะฮะ นะครับปลูกตามแนวเขตแดนนะครับ ได้ประมาณเจ็ดเดือนนะครับพี่น้องครับ ได้เจ็ดเดือนนะครับสูงประมาณเกือบสี่เมตรแล้วนะครับพี่น้องครับ นะฮะคลองเจ็ดปทุมธานีฝีมือของทีมงานบ้านต้นกล้าของเรา ต้นกระดาษสายพันธุ์ K เจ็ด พันธุ์แท้นะครับเน้นว่าต้องเป็นพันธุ์แท้เท่านั้นนะครับพี่น้องครับ นะฮะ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมนะครับ ท่านใดสนใจนะครับพี่น้องครับ จะเมตตาทีมงานของเราก็ ศูนย์ แปด ห้า สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด เจ็ด ครับพี่น้องครับ ขอบคุณมากครับ